ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของพี่จิ๊บลองไมค์ผมหันมาเจออีกทีม้วนทิปม้วนนี้ผมตั้งใจ รักคิดถึงหรือห่วงใยจริงๆผมความหมายก็คือรักคิดถึงห่วงใยเพื่อนคนนี้เสมอ แล้วผมก็ขออนุญาตพี่เคสด้วยนะที่ไปใส่หนวดแล้วก็ใส่ไฟของผม จริงๆแล้วผมก็มีความหมายอยู่เพื่อนคนนี้รู้อยู่ แล้วมาเห็นเพื่อนเพื่อนชิปเอามาวางไว้แบบเอ้ย แม่งโคตรประทับใจเลยเพื่อนอ่ะ
เอาไว้ตอนร้องเพลงด้วยเพราะว่าเป็นเพื่อนเอามาให้
แล้วมันความหมายมันไม่ใช่ว่านั่นเนาะใช่ไหม
ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่จะคิดกันเอา
สวัสดีครับหลังจากเปลี่ยนสายกีตาร์ให้คุณจิ๊บเสร็จ จิ๊บลองไหมครับจัดไป
ฟัง แค่อยากระบายออกมาเป็นเสียงเพลง ที่อยู่ข้างในจิตใจนั้นลึกซึ้ง เก็บคนข้างในเอาไว้ไม่อยู่ ว่าฉันรักรัก รักจนหมดมันยังไม่อยู่ ก็อยากจะหา คำหวานหวานเอาไว้พร่ำบอก ให้เธอได้ยิน ฉันคนนี้จะเป็นชาเธอ
ชบะ เนี่ย ของแท้ครับพี่จิ๊บลองไหม จาก rockstar มาเป็นบลูแมน อย่าลืมนะครับอะคูสติกนะครับมาแวะเวียนกันนะครับ ดูเร็วเพื่อน อ่ะเย้ เจี๊ยบเพื่อนเอ้ย ไปอยู่ยังไง สบายดี
จะร้องดังๆให้เธอได้ฟัง แค่อยากระบายออกมาเป็นเสียงเพลง ที่อยู่ข้างในจิตใจนั้นลึกซึ้ง เก็บคนข้างในเอาไว้ไม่อยู่ ว่าฉันรักครั้ง รักจนหมดมันยังไม่อยู่ ก็อยากจะหา คำหวานหวานเอาไว้ประบอง ให้เธอได้ยิน ฉันคนนี้จะเป็นถ้าเธอ
จัดไปให้ ทุกคนคิดถึงพี่จิ๊บไหมครับ พี่จิ๊บเล่าอะไรสักหน่อยว่ากีตาร์ตัวนี้ประวัติเป็นยังไงแบบไหนเนาะแล้วก็คิดถึงน้องหนึ่งเหมือนกันเนาะอือฮึ
เนี่ยกูก็อายเนาะ
ไม่เป็นไรขนาดนี้แล้วไม่ต้องอายหรอกพี่
อันนี้ ตัวนี้นี่น้องชายที่รักเสียชีวิตไปแล้วแต่งให้
น้องหนึ่งเนาะอืม
ด้วย นัดด้านหน้าก็กระดูกกว่าจะขัดได้ก็ลำบากอยู่ พี่มาเปลี่ยนสายให้พอดีทุกอย่างเป็น กระดูกหมดหย่องหลังกระดูกตัวนี้กระดูก
ใช่ครับบอกเล่าเว่าสู่ถือว่าเราบอกเล่าเว่าสู่เนาะเพื่อนเนาะอือฮึ
ถ้าคนเล่นกีตาร์โปร่งนี่เปลี่ยนพวกนี้เป็นกระดูกทั้งหมดนี่เสียง
สายเบอร์ 16นะครับเนี่ยที่เล่นใช่ไหม
น่าจะใส เบอร์ 12
เบอร์ 12โอเคตึกตุโป๊ะอืม
16เชียร์ไม่ใช่สายเบส นะ
แค่ฝากไว้ด้วยคุณจิ๊บฝากไว้ด้วยว่ามัน ใครผ่านมาทาง เลี่ยงเมืองทางนู้นถ้ามันยังรถติดอะไรก็ขับมาทางนี้ก็เนาะ
เมื่อกี้ลืมอวยนั่นเนี่ยเมื่อกี้เพลงจิ๊บเขียนเองนะเนี่ย
เอาเหรอไม่รู้ ชื่อเพลงอะไรครับคุณจิ๊บ
ครับ Blue in Love
We Love อือหือ
แค่นี้แหละ
ใช่ไหมครับ
แค่นี้แหละอย่ามากเลยกูอาย
จริงเหรอ
ไม่ค่อยชอบออกกล้องไม่ถนัด
ใช่ไหมครับ อีกสักรายหนึ่งทิ้งท้ายตุ้งตุ้งติ้งติ้งติ้งนะนี่ แต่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  สี่สี่ก็
ต้องไม่ไปแนวนี้
แต่ โอ้เพลงแต่งเพลงพี่จิ๊บด้วยขอบคุณมากครับพี่จิ๊บ โอ้เพลงแต่งใช่ไหม
อีกหนึ่ง
ใช่ไหม
อัลบั้มอีกในอัลบั้มเดียวกัน
ขอลองกีตาร์หน่อยได้ไหมจับให้หน่อยเดี๋ยวหาว่าแบบแบบกูแบบ ท่อนจบเป็นไงวะเพื่อน
แล้วก็ดูไงวะ
เนี่ย
เอาทำไม่เป็นอีก
สี่กักกักสี่มันเพลงเขาเสียหมดขอบคุณพี่จิ๊บมากจริงๆอยากเข้าเฟรมเฉยๆครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ทำไงต่อ
แล้วทำงี้ให้กูได้ไหม
ทำไงวะ
เนี่ย Welcome to my world แค่นั้นเอง Welcome to my world
5:30ก็เอาจานมาลงไว้นะบอมนะ
เห็นไหมครับผมเพลงแต่งของพี่จิ๊บนะครับ
ครับ
5:30จะเอาลงไว้
แวะเวียนมาฟังเพลงกันได้แล้วก็
มีเยอะเป็นอัลบั้ม
ใช่เป็นอัลบั้ม เยอะจิ๊บมาสจั
YouTube ก็มี
น
ยอดวิวประมาณ7วิว
โอ้ยเยอะกว่ากูอีกตึกโป๊ะ
ป่ะเดี๋ยว
เรามีของดีที่ทุกคนกล่าวขานจากอดีตจนวันวานจนเป็นตำนานของเมืองเรา พวกเราลูกหลานสืบสานผูกพัน เรามาช่วยกันวาดฝันในวันที่จะมาถึง จึงอยากให้ทุกคนร่วมแรงและแบ่งปัน สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามเพื่อลูกหลานเพื่อบ้านเมืองหนองคาย ทำเพื่อทุกๆ คน